Everybody come in, everybody to the party.
สวัสดีครับผมสำหรับเพลง Party of Your Lifetime เนี่ยอาจจะกลายเป็นเพลงติดหูสำหรับใครหลายๆคนไปแล้วสำหรับพี่ลิงก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเช่นกันครับแล้วสำหรับบางคนนะครับอาจจะคิดว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่เพราะดีติดหูดีแต่ทีนี้เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในเนื้อเพลงอ่ะมันอาจจะมีบางอย่างแฝงอยู่ก็ได้ไม่แน่นะครับว่าเพลงเพลงนี้อาจจะเป็นคำทำนายถึงวันหายนะที่ Infest ระบาดก็ได้ทำไมบางคนและพี่ลิงถึงคิดแบบนั้นเดี๋ยวเราลองไปฟังเพลงเต็มๆกันดูก่อนแล้วกันครับและเพื่อความเข้าใจเดี๋ยวพี่ลิงจะทำซับไตเติลแปลไทยเอาไว้ให้
Everybody come in, everybody to the party. We're online, online, we're online. Step into the night where all the stars are bright. We're back again to do this, and we're gonna do it right. Something wild's in the air. I just know it. Now we're moving quicker, keep it on track. And once we hit the scene, there's no turning back. Gonna bring that feeling, gonna feel the heat. Online is in town and we can't be beat. We come alive, moving under the neon glow. It's the party of your lifetime. The signal's strong, can you feel it in the flow? It's the party of your lifetime. Now that you can see, there ain't no stopping me. The city's on 11, it's 2,000 degrees. Something big is coming, but it's just the beginning. Just the beginning. Neon lights flicker, DJ spins the track. Boys are in sync and there's no turning back. Now that you're invested, we're turning up the heat. Everybody sing together on the 1, 2, 3. We come alive, moving under the neon glow. Everybody, it's the party of your lifetime. The signal's strong, can you feel it in the flow? It's the party of your lifetime. Floating higher as the stars align. Here on the edge of 1999, all systems on in this moment like you never know. Join us, embrace us, don't ever erase us. Join us, embrace us, don't ever erase us.
Join us, embrace us. Don't ever erase us. Join us, embrace us. Don't ever erase. Stop! Online's in the house to bring the party of your lifetime. We come alive, moving under the neon glow. It's the party of your lifetime. The signal's strong, can you feel it in the floor? It's the party of your lifetime. We come to life, we come to life on the floor. This feeling's what we came for. The beat is strong, we can feel it in the floor. It's the party of your lifetime. Party of your lifetime. The party of your lifetime.
เป็นยังไงครับ หลังจากดูแล้วรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างแปลกๆหรือเปล่า และเพื่อยืนยันทฤษฎีที่ว่าเพลงนี้อาจจะเป็นคำทำนายถึงพวก Infest เดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์เนื้อเพลงนี้จากสมมุติฐานว่าเพลงนี้คือคำทำนายนะครับ และเพื่อความรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวพี่ลิงจะขอแปลเฉพาะท่อนที่มันดูน่าสงสัยก็แล้วกัน เริ่มจากประโยคแรกนะครับ everybody come in everybody to the party ตรงนี้นะครับอาจจะหมายถึงชักชวนให้คนต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมปาร์ตี้ของพวกเขาแต่ทว่าปาร์ตี้เนี่ยมันมีความหมายแฝงครับปาร์ตี้ตรงนี้อาจจะหมายถึง Infest เพราะฉะนั้นท่อนที่บอกว่าทุกๆคนเข้ามาร่วมปาร์ตี้เนี่ยหมายถึงจะอาจจะเป็นการชักชวนให้ทุกๆคนเข้ามาร่วมเป็น Infest ครับท่อนนี้ก็น่าสนใจครับ we are online ต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้เจ้าวงบอยแบนด์เนี่ยมีชื่อว่าวงออนไลน์ถึงคำสะกดของชื่อวงจะดูแปลกๆนะครับแต่มันก็เป็นคำพ้องเสียงที่เหมือนกับคำว่าออนไลน์ที่แปลว่าเชื่อมต่อครับแล้วถ้าถามว่าไอ้เจ้าชื่อวงออนไลน์เนี่ยมันน่าสนใจยังไง ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับนั่นก็เพราะว่าคำว่าออนไลน์นะครับมันหมายถึงการเชื่อมต่อใช่ไหมครับแล้วภายในเกม Warframe นะครับมันมีสิ่งมีชีวิตจำพวกหนึ่งครับที่มีการเชื่อมต่อกัน มันก็คือพวก Infest ครับพวก Infest นะครับมันจะมีจิตสำนึกร่วมกันหรือที่เรียกว่า Hive Mind เวลาที่พวกมันคิดอะไรหรือจะตัดสินใจทำอะไรมันก็จะไปในทิศทางเดียวกันเสมอครับราวกับว่าพวกมันแต่ละตัวนั้นเชื่อมถึงกันครับหรือถ้าจะให้เรียกอีกอย่างก็คือพวกมันออนไลน์ถึงกันครับต่อมาในประโยคของ we are back again to do this and we are gonna do it right ถ้าแปลเป็นไทยก็คือพวกเรากลับมาอีกครั้งและครั้งนี้เราจะทำมันให้ได้ ตรงนี้นะครับพี่ลิงติดใจกับคำว่ากลับมาอีกครั้งมากๆเลย ก่อนหน้านี้พวกเขาเคยปรากฏตัวแล้วเหรอและการกลับมาครั้งนี้เขาจะทำให้ได้ นั่นหมายความว่าเขาเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ครั้งก่อนหน้านี้พวก Infest อาจจะทำอะไรไม่สำเร็จ แล้วพี่ลิงก็ไปเจอสิ่งนี้ครับคิดว่าน่าจะเป็นเบาะแสที่ใกล้เคียงที่สุดแล้ว แล้วเบาะแสของเนื้อเพลงท่อนนี้ก็จะอยู่ในเกม Dark Sector ครับภายในเกม Dark Sector นะครับจะมีตัวเอกที่ชื่อว่า Hayden tenno เขาถูกส่งไปยังพื้นที่หนึ่งเพื่อทำการสอบสวนเกี่ยวกับไวรัสปริศนา และมารู้ภายหลังว่ามันชื่อว่าไวรัส Technocyte และในสุดท้ายนะครับเขาสามารถทำลายแหล่งกำเนิดไวรัสเพื่อไม่ให้มันกระจายไปทั่วโลกได้ และถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ประโยคที่ว่าพวกเรากลับมาอีกครั้งและครั้งนี้เราจะทำให้ได้นั่นก็หมายถึงว่าพวก Infest จะกลับมาและครั้งนี้พวกเขาจะยึดครองโลกให้ได้ครับ ต่อมานะครับประโยค something wild in the air I just know it หรือมันมีบางอย่างที่น่าตื่นเต้นอยู่ในอากาศรอบตัวฉันบอกได้เลยคำว่า wild ในที่นี้นะครับสามารถแปลได้ว่าตื่นเต้นบ้าคลั่ง แต่ตรงนี้ก็อาจมีนัยยะแฝงครับ มันอาจจะหมายถึงว่าในอากาศรอบๆตัวเนี้ยอาจจะมีสปอร์ของพวก Infest อยู่ก็ได้ ท่อนต่อมานะครับ and we once hit the scene เมื่อเรามาถึงจุดหมาย there no turning back เราจะไม่หันหลังกลับ ความหมายแฝงตรงนี้ก็คือเมื่อเราติดเชื้อแล้วนะครับ เราจะไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ Gonna bring that feeling จะสัมผัสความรู้สึกนั้น Gonna feel the heat จะสัมผัสถึงความร้อนแรง ตรงนี้จะมีความหมายว่ามาเป็น Infest กับพวกเราสิ เดี๋ยวจะได้รู้สึกถึงความรู้สึกนั้นเลย Online is in town and we can't be beat ตอนนี้วงออนไลน์อยู่ที่เมืองแล้วและจะไม่มีใครหยุดพวกเราได้ อันนี้ก็ตรงตัวครับพวก Infest อยู่ในเมืองแล้ว แล้วจะไม่มีใครหยุดพวกมันได้ We come alive moving under the neon glow เรามีชีวิตชีวาเมื่ออยู่ใต้แสงนีออน ตรงนี้ถ้าเป็นความหมายทั่วไปนะครับ ก็คือเวลาที่เราไปเที่ยวเนี้ยไปเต้นไป dance ไปอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราอยู่ใต้แสงนีออนแล้วก็เต้นสนุกไปกับมันเราก็ดูมีชีวิตชีวาใช่ไหมครับ ตรงนี้ที่พี่ลีไปหาข้อมูลมานะครับก็จะมีข้อมูลอยู่ 2 ชุดด้วยกัน ชุดหนึ่งบอกว่าความหมายตรงนี้นะหมายถึงพวก Infest ที่อยู่ภายใต้การนำของ Hive Mind ครับกับข้อมูลอีกชุดหนึ่งนะครับบอกว่าพวก Infest ส่วนใหญ่แล้วมันจะมีสารเรืองแสงอยู่ที่ตัวใช่ไหมครับแสงไฟนีออนภายในเพลงนะครับอาจจะหมายถึงสารเรืองแสงของพวก Infest ส่วนสำหรับพี่ลิงนะครับอาจจะถูกทั้ง 2 ข้อเลยก็ได้ It's party of your lifetime มันคือปาร์ตี้ที่ดีที่สุด ความหมายแฝงตรงนี้นะครับอาจจะหมายถึงว่าการเข้าร่วมกับ Infest อาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตแล้ว The signal strong สัญญาณชัดเจน Can you feel it in the floor เธอรู้สึกถึงมันผ่านพื้นหรือเปล่า สัญญาณในที่นี้นะครับหมายถึงการเชื่อมถึงกันของ Hive Mind ส่วนตรงคำถามที่ว่าเธอรู้สึกถึงมันผ่านพื้นหรือเปล่า คืออย่างนี้ครับรังของ Infest นั้นมันอยู่ใต้ดิน ก็เลยถามว่าเธอรู้สึกถึง Infest ที่อยู่ใต้ดินหรือเปล่า Now that you can see there ain't no stopping me ตอนนี้เธอก็คงเห็นแล้วว่าไม่มีอะไรหยุดฉันได้ อันนี้ก็ตรงตัวครับผมตอนนี้ใน Infest ไม่มีอะไรหยุดยั้งได้แล้ว The city on 11 is 2000 degree The city on 11 นะครับหมายถึงตอน 11 นาฬิกาก็คือตอน 5 ทุ่ม แล้วคำแปลที่ว่ามันจะร้อนแรงถึง 2,000 องศา อันนี้เป็นการเล่นคำนะครับก็คือตอนนี้นะมันเป็นปี 1999 และอีกไม่กี่นาทีเนี่ยมันก็จะกลายเป็นปี 2000 ครับ Something big is coming but it's just a beginning เดี๋ยวจะมีเรื่องใหญ่ตามมาแต่นั่นก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้น แน่นอนครับเรื่องใหญ่ที่จะมานั่นคือการแพร่พันธุ์ของเชื้อ Infest และถึงแม้ว่าการแพร่เชื้อครั้งนี้มันจะใหญ่โต แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นครับ อย่างที่เราทราบดีครับว่าในปัจจุบันนี้มันไม่ได้ลุกลามแค่ที่โลกครับ มันลุกลามไปทั้งจักรวาลเลย The boy are sins and there no turning back พวกเด็กๆเชื่อมถึงกันและพวกเขาจะไม่หันกลับมาแน่นอนครับว่าทันทีที่เด็กๆเนี่ยกลายเป็นพวก Infest พวกเขาจะเชื่อมถึงกันและพวกเขาจะไม่มีทางกลับมาเป็นแบบเดิมได้ Now that you invested we turning up the heat แล้วตอนนี้คุณก็มาร่วมกับเราแล้วเราจะเพิ่มความร้อนแรงขึ้น สำหรับท่อนที่ร้องว่า now that you invested ถ้าฟังผ่านๆนะครับมันจะออกเสียงคล้ายๆกับ now that you are infested หรือตอนนี้คุณก็กลายเป็น infested แล้ว ตรงนี้พี่ลิงคิดว่าเขาตั้งใจทำให้มันฟังดูคล้ายๆกันครับ ส่วนท่อนที่ว่าเราจะเพิ่มความร้อนแรงก็คือ ความร้อนแรงเนี่ยหมายถึงจำนวน infested ที่เพิ่มขึ้นครับ All system go in this moment like you never know ระบบสุริยะระบบจักรวาลเคลื่อนผ่านไปในช่วงเวลาที่คุณเองก็ไม่รู้ตัว แต่คำว่า system นะครับอาจจะแปลได้ว่าระบบ หรืออาจจะหมายถึงกระบวนการก็ได้ เพราะฉะนั้นมันอาจจะแปลความได้ว่าการแพร่พันธุ์ของ Infest น่าจะขยายออกไปแม้ในช่วงเวลาที่คุณเองก็ไม่รู้ตัว Join us, embrace us, don't ever erase us ร่วมกับเราโอบรับเราอย่าลืมเลือนเรา ประโยคพวกนี้นะครับเป็นประโยคที่พวก Infest ชอบพูดกับเรา คือมันพยายามที่จะชักชวนเราให้ไปเข้าร่วมกับพวก Infest ตลอดเลยครับ ถามว่าทำไมชอบชวนเราก็เพราะว่ามันจะได้ดูดกลืนเราแล้วก็แพร่พันธุ์ไงครับ แล้วนี่ก็เป็นการตีความเนื้อเพลงเท่าที่พี่ลิงพอจะหามาได้ครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะนี่มันเป็นการแบบคิดไปเองหรือเปล่า หรือบางคนอาจจะมีคำถามว่าวงออนไลน์ตอนที่ออกเพลงมาเนี่ยเขาก็ยังเป็นมนุษย์อยู่ไม่ใช่เหรอทำไมถึงแต่งเพลงที่จะอวยไปพวก Infest ได้ล่ะมันไม่มีทางเป็นไปได้เลย เอาล่ะทีนี้เรามาดูข้อมูลที่จะสนับสนุนทฤษฎีนี้กันดูครับสำหรับข้อมูลแรกนะครับคือเราก็รู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเจ้าหนุ่มบอยแบนด์วงออนไลน์เนี่ยในภายหลังนะครับเขาได้กลายเป็น Infest ทีนี้คำถามก็คือว่าเขาเป็น Infest มานานแค่ไหนแล้ว เป็นก่อนที่จะทำเพลง Party of Your Lifetime หรือเปล่า แล้วถ้าใช่พวกเขาคงรูปร่างไว้แบบมนุษย์ได้ยังไง คือถ้าติดเชื้อ Infest แล้วเกิดการกลายพันธุ์เลยเนี่ยพวกมันนะครับก็จะดำเนินแผนการแอบแพร่กระจายเชื้อไม่สำเร็จครับแล้วมันเป็นไปได้ด้วยเหรือคนที่ติดเชื้อ Infest ไปแล้วหรือกลายเป็นพวก Infest ไปแล้วแต่ยังคงรูปร่างแบบมนุษย์เอาไว้ได้ ก็ต้องบอกว่าเป็นไปได้ครับผมอย่างใน Night Wave Season 2 นะครับ Emissary เป็นมนุษย์เด็กน้อยคนหนึ่งนะครับที่ทำให้ชิบหายกันทั้งอาณานิคมเลย พี่ลิงขอบอกไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเพื่อป้องกันการ spoil แล้วอีกข้อมูลที่จะมาสนับสนุนทฤษฎีว่าหนุ่มน้อยวงบอยแบนด์ออนไลน์ได้ติดเชื้อ Infest และมีการวางแผนแพร่กระจายเชื้ออยู่ ก็คือคำโฆษณาของ Big Bite Pizza ครับแล้วแบรนด์ Big Bite Pizza นะครับก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับวงบอยแบนด์ออนไลน์ด้วย และคนที่ทำหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์นะครับก็คือเซอร์เก้ที่พี่ลิงอ่านชื่อว่าเซอร์เก้นะครับพี่ลิงคิดว่าน่าจะเป็นชื่อของทางรัสเซีย เอาล่ะเดี๋ยวเราลองมาฟังคำโฆษณาของ Big Bite Pizza กันครับ
Everybody knows there's nothing like a delicious slice of Big Bites Pizza, and it's perfect just before Online hits the stage. My favorite bite? Pepperoni with extra cheese, of course. What's yours? Let's connect over a slice of Big Bites Pizza.
เอาละครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจเดี๋ยวพี่ลิงจะแปลให้ฟังอีกทีนึงนะครับ ในโฆษณานะครับจะพูดว่าทุกคนรู้ว่าไม่มีอะไรเทียบได้กับพิซซ่าสไลด์ใหญ่ๆของ Big Bite Pizza มันเหมาะกับคุณมากก่อนที่จะมาดูวงออนไลน์ขึ้นโชว์ และชิ้นโปรดของผมก็คือเปปเปอโรนี่เพิ่มชีสเยอะๆ แน่นอนอยู่แล้ว แล้วชิ้นโปรดของคุณล่ะ เรามาเชื่อมต่อโลกทั้งใบด้วย Big Bite Pizza กันเถอะ เห็นไหมครับว่าในคำโฆษณาก็มีการเชิญชวนให้คนดูเนี่ยมากินพิซซ่าของ Big Bite Pizza ก่อนที่จะมาดูคอนเสิร์ต แถมคำทิ้งท้ายด้วยว่าเชื่อมต่อโลกทั้งใบด้วย Big Bite Pizza หรือมันจะเป็นไปได้ไหมนะที่ในพิซซ่าก็มีเชื้อ Infest อยู่ด้วย แล้วสถานที่ที่วงออนไลน์จัดคอนเสิร์ตก็จะเป็นสถานที่การแพร่เชื้อขนาดใหญ่ โดยอาศัยช่วงเวลาของเที่ยงคืนในวันปีใหม่ เป็นช่วงเวลา trigger ที่ทำให้ทุกคนติดเชื้อและกลายพันธุ์พร้อมๆกัน เพราะธรรมดาครับช่วงปีใหม่จะเป็นช่วงที่คนออกมารวมตัวปาร์ตี้กันเยอะมากที่สุด และพวก Infest ก็อาศัยช่วงเวลานี้แหละในการแพร่พันธุ์ หรือถ้าเพื่อนๆมีทฤษฎีหรือว่าข้อมูลนะครับก็สามารถเอามาแบ่งๆแชร์กับพี่ลิงได้นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใน YouTube ได้นะครับ และก่อนจากกันนะครับพี่ลิงก็ขอกำลังใจเพื่อนๆครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe พี่ลิง พี่ลิงจะได้หาข้อมูลตรงนี้มาเสิร์ฟให้กับเพื่อนๆอีกครับ ส่วนตอนนี้พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ เล่นเกม Warframe ให้สนุกมีความสุขมากๆนะ รักนะจุ๊บๆและก็ต้องขอขอบคุณแหล่งข้อมูลนะครับจากพี่เยสเวเตอร์ดาโกต้ามาณโอกาสนี้ด้วยจ้า
Something big is coming, but it's just the beginning.